กิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จังหวัดตากดำเนินกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้น้อมนำแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ปฏิบัติการในระดับครัวเรือน น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของกรมการพัฒนาชุมชน ได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน รณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือนทั่วจังหวัด เน้นการพึ่งตนเองและความสามัคคีของคนในชุมชน เพื่อให้เป็นการรอดพ้นจากวิกฤตโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ที่ผ่านมา ก่อให้เกิดนวัตกรรมแห่งอาหาร เช่นเมนูอาหารรักสุขภาพ ตลาดนัดสีเขียว ผลิตภัณฑ์สมุนไพรพื้นบ้าน ทำให้ชุมชนเกิดความสามัคคี มีวิถีพอเพียง เกื้อกูล สามารถดูแลช่วยเหลือและแบ่งปันกัน วันที่ 31 ตุลาคม พศ 2565 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตาก ร่วมกันปรับปรุงแปลงผักและปลูกผักสวนครัวเพิ่มเติม บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เพื่อเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์ ในรูปแบบของผู้นำต้องทำก่อน เพื่อเป็นแนวทางให้กับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและอย่างต่อเนื่อง วันที่ 23 พฤศจิกายน พศ 2565 นางวัลฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดตาก และนางมาริกาจีนหลักร้อย พัฒนาการอำเภอเมืองตาก ร่วมให้กำลังใจเยี่ยมเยียนเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเมืองตากจังหวัดตาก ในกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเมืองตากสัญจร ครั้งที่ 3/2565 ณ แปลงโคกหนองนาของนายปีชาสายปาน หมู่ที่ 10 ตำบลวังหิน อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก และเข้าให้กำลังใจ พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่แปลงผักปันสุขตามกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ซึ่งบริเวณแปลงผักดังกล่าว ได้มีการแบ่งพื้นที่จากผู้ใหญ่ปีชาสายปาน ให้เป็นพื้นที่ปลูกผักสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ไม่มีที่ดินทำกิน มีรายได้น้อยแต่มีความรับผิดชอบ เข้ามาปลูกผักได้1ครัวเรือนต่อ1แปลง เป็นการสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถดำรงชีพได้อย่างพอเพียงและยั่งยืนต่อไป